วันนี้นะคะ เคลียร์จะพาชม เออ วันนี้นะคะ เคลียร์จะพาชมผักสลัดค่ะ ผักสลัดที่บ้านแม่เคลียร์เอง วันนี้พอดีมา <laughs> มาเที่ยวบ้าน ที่เมืองกะ ที่เมืองกาญนะคะ นี่ค่ะ ผักสลัด หวานกรอบค่ะ ดูสิคะ สดสด น่ากินมาก กิน กินกับลาบก็ได้นะ กินกับลาบก็อร่อยนะ กินกับลาบ กินกับน้ำพริก กินได้หมด แล้วถ้ามาทำสลัดยิ่งอร่อยเลย นี่ค่ะ ผักสลัด คือลูกสาวเคลียร์เขาซื้อส่ง ส่งมาให้แม่ปลูก ให้แม่เคลียร์ปลูก เขาเรียกว่าผักสลัดอะไรนะ มันคล้ายๆผักกาดแก้วอะแต่มันไม่ใช่ผักกาดแก้ว ปลอดสารนะเนี่ย หวานกรอบ ดาวเรืองดาวโรย อันนี้เป็นผักรองจาน ผักรองจานค่ะ อันนี้ กับผักสลัดก็คล้ายๆกัน น่ากินมาก อ่อนๆ